สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะค่ะวันนี้ยูทูบเบอร์ชั้นต่ำอย่างดิฉันขออนุญาตปีนกระได ไป พูดคุยหรือวิพากษ์วิจารณ์ยูทูบเบอร์ชั้นสูงดิฉันเป็นยูทูบเบอร์ชั้นต่ำเพราะเปิดรับรายได้และเปิดรับสติกเกอร์ส่วนคุณจันศรีเป็นชั้นสูงเพราะไม่รับสติกเกอร์
นะรู้ไหมอย่างน้อยเนี่ย70,000นะ หาได้ยัง70,000นะหาได้ยังหาไม่ได้ ก็โดนขังนะเข้าคุกนะ อ้าวพอสีฟังอย่างนี้ปุ๊บเฮ้ย ไอ้ไหลยังไม่ได้หมายนะ ไอ้คุณแจ้งความไอ้ไหลไปหรือยังไอ้ไหลยังไม่ได้หมายนะการพูดในลักษณะนี้อย่าลบคลิปนะ เข้าข่ายไปหมิ่นประมาทเขาเลยนะหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะ
ค่ะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ดิฉันคงต้องขอบคุณทีมงานไอ้ขาหมูนะคะเพราะว่าปกติจะไม่ได้เข้าไปฟังแต่เมื่อไหร่ที่มีอะไรสั้นๆเพราะว่า ดิฉันไม่ค่อยชอบฟังไร้อะไรของใครยาวๆแล้วเพื่อที่จะมาหาเพียงแค่1 นาทีครึ่งนาทีอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ไอ้ขาหมูตัดเอาไว้แล้ว ช็อตเด็ดช็อตจริงๆที่จริงดิฉันไม่ได้อยากที่จะไป วุ่นวายอะไรกับคุณจันศรีมหาเทวีมากนักนะคะเพราะว่ากลัวโดนแขวน <laughs> แต่จริงๆถึงวุ่นหรือไม่วุ่นก็จะต้องโดนอยู่แล้วเพราะว่ามันก็เป็นหน้าที่ของเธอที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้คนนู้นไปตามสิทธิ์ของเธอไม่เป็นไรค่ะแต่ดิฉันเห็นว่าจะเป็นประโยชน์กับสังคมมากถ้าดิฉันเอาตรงส่วนนี้ของคุณจันศรี มา ให้ความรู้กันเพราะว่าคุณจันศรีเริ่มให้ความรู้ทางด้านกฎหมายพิลึกพิลั่นซึ่งดิฉันเคยพูดไปทีนึงแล้วไอ้เรื่องหมดอายุความ คุณจันศรีก็เอามาพูดอีกไม่รู้ว่าไปออดออดแจ็คกิ้งแกรดกับนักกฎหมายท่านไหนหรือว่าแขวนทนายสมเกียรติซะจนความเป็นทนายของทนายสมเกียรติแล่นพร่านเข้าไปอยู่ในหัวใจคุณจันศรีนะคะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรแต่ที่คุณจันศรีมาพูดถึงว่าการที่สาวิตรีออกมา แกล้ง ว่าเดี๋ยวโดนนะมีเงินหรือยังมีเงินค่าทนายหรือยังระวังนะไม่มีเงินประกันตัวจะติดคุกนะคุณจันศรีบอกว่านี่เป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเข้าข่ายหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาดิฉันไม่เห็นเลยว่ามีการหมิ่นประมาทตรงไหนคุณจันศรีบอกคุณฟ้องเขาหรือยังหมายไปถึงเขาหรือยังคุณพูดอย่างนี้ทำให้เขาเสื่อมเสียดิฉันยกตัวอย่างอย่างนี้นะคะตอนที่บุมน้อยกับทนาย รับงานจาก อนามัยให้ไปฟ้องตรงแอดมินคนหนึ่งของสาวิตรีมีการไปถ่ายรูปที่หน้าศาลที่ศาลแล้วก็มีการโพสต์อะไรบางอย่างมีการพูดถึงว่าเดี๋ยวต้องโดนคือให้ระวังตัวยิ่งไปกว่านั้นยังมีการ บอกว่าคนคนนั้นที่โดนฟ้องเป็นแมงดาปีกทองถ้าเป็นอย่างเงี้ย ไอ้คำว่าแมงดาปีกทองที่ไปว่าเขานะอันนั้นหมิ่นประมาทได้ แต่ถ้าแค่พูดว่าผมมาฟ้องคุณแล้วนะคุณควรจะระวังตัวให้ดีเตรียมตั้งมือรับดิฉันว่าเป็นคำแนะนำที่ทุกคนก็ทำได้ แต่ถ้าสมมติว่ามีการเอาอะไรบางอย่างซึ่งเป็นความลับอย่างเช่นใบแจ้งความดิฉันจะเตือนคนที่มาปรึกษาเสมอว่าไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเลยแต่ห้ามเด็ดขาดห้ามเอามาเผยแพร่แต่สามารถจะส่งให้เขาดูได้ ว่าเรา ได้ไปดำเนินการกับคุณแล้วนะคุณเตรียมตัวไว้ส่งเป็นส่วนตัวได้ไม่ได้เป็นการหมิ่นประมาทอะไรแต่เป็นการแจ้งเตือนว่าเรารักษาสิทธิ์ของเรานะ เพราะฉะนั้นมันไม่เป็นการหมิ่นประมาทอะไรค่ะ ไม่เป็นการหมิ่นประมาทอะไรคุณจันศรีพยายามที่จะ ใช้ความเป็นนักวิชาการว่าฉันเรียนมาสูงกว่าฉันรู้มากกว่าฉันรู้กฎหมายที่เธอทำอยู่เธอหมิ่นประมาทเขานะเขาหมิ่นประมาทตรงไหนคะ เขาแค่บอกว่าพี่ฟ้องเธอแล้วนะเธอควรจะต้องเตรียมตัวจริงไหมคะ
เพราะเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเขายังไม่ได้รับอะไรเลยแล้วคุณแจ้งหรือไม่ก็ไม่รู้ อย่าลืมสิในอดีตเนี่ยคุณเคยมีประเด็นมาแล้วขนาดแม้แต่อดีตสามียังไปลงบันทึกประจำวันคุณเลย ถ้าเรารู้กฎหมายจริงๆเราจะพูดอะไรเราจะทำอะไรเขาต้องเงียบไม่ใช่มาประกาศให้คนที่คุณคิดว่าคุณจะแจ้งความหรือไม่ก็ไม่รู้ แต่คุณมาบอกเขาไปหาทนาย คุณบอกเขาว่าให้ไปหาเงินประกันตัว คุณบอกให้เขานู่นอาจจะโดนขังคุก อันนี้เข้าข่ายหมิ่นประมาทเขาได้นะคะ
อันนี้เข้าข่ายหมิ่นประมาทเขายังไงล่ะคะ เข้าข่ายหมิ่นประมาทเขาตรงไหนคะมันเป็นข้อเท็จจริงค่ะ ถ้า ไอ้ไหลไปฟังคำพิพากษาหรือคำสั่งในการไต่สวนมูลฟ้อง แล้วไม่ได้เตรียมเงินประกันตัวไม่ได้มีความเตรียมพร้อม ถ้าศาลมีคำสั่งประทับรับฟ้อง ไอ้ไหลอยู่ตรงนั้นก็จะตกเป็นจำเลยทันทีแล้วก็ต้องมีการประกันตัวถ้าไม่มีเงินประกันตัวตอนนั้นก็ต้องเข้าไปนั่งรอในคุกรอการดำเนินการ เขาพูดถึงข้อเท็จจริง เขานำเสนอข้อเท็จจริง ว่าเรื่องราวถ้ามีใครฟ้องใครมันจะเป็นอย่างนี้เธอเตรียมตัวหรือยังหมิ่นประมาทตรงไหนคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอนามัยยังเคยไปลงบันทึกประจำวัน แล้วคุณรู้ไหมว่าอนามัยโดนลงบันทึกประจำวันไปกี่บันทึกมีใครไปลงบ้างไอ้ที่เอาหนังกระติกไปจ่อหัวเขาน่ะ รู้หรือเปล่า โดนไปกี่บันทึกประจำวันล่ะเดี๋ยวไม่ได้ไม่ดีก็หนังกระติกไปจ่อหัวเขาเดี๋ยวกูดีดเดี๋ยวกูดีดเดี๋ยวกูเหนียวโดนไปเท่าไหร่
อันนี้บอกให้เอาเลยว่ามันเข้าข่ายนะหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเพราะเขายังไม่ใช่จำเลย เขายังไม่ใช่จำเลย ถูกไหมฮะคุณจะไปแนะนำเขาอะไรทำไมคุณจะแจ้งความใครนี่มันเป็นคอนเทนต์ไปแล้วนะเนี่ย
เรื่องตรงนี้น่าจะต้องให้ทนายสมเกียรติขยี้อีกสักทีไหมว่าความเห็นของปรมาจารย์จันศรีมหาราณีเนี่ยนะคะมันใช่หรือเปล่าสิ่งที่สาวิตรีเตือนน้องชายให้เตรียมตัวตั้งรับเนี่ยมันหมิ่นประมาทตรงไหนอันนี้เข้าข่ายหมิ่นประมาทบอกได้เลยรู้กฎหมายกับเขาเหรอคะ มันเป็นคอนเทนต์ไปแล้วทุกคนมีสิทธิ์จะทำคอนเทนต์จันศรีเองยังไปหยิบเรื่องสค.1เมื่อปีก่อนมาทำคอนเทนต์หารับประทานอยู่ได้เป็นเดือนๆเลย จริงไหม ถ้าเขาจะทำคอนเทนต์ หนักส่วนไหนล่ะ มันหนักส่วนไหนล่ะ
มันเริ่มเข้าสู่กระบวนการคอนเทนต์นี่ไปอยู่กลุ่มเดียวกับไอ้กากเกลื่อนกับใครคะกับไอ้โป้งเหน่งได้เลยนี่ถึงเข้าใจว่าทำไมไปอยู่กับกลุ่มกากเกลื่อนกับโป้งเหน่งได้เนี่ยเป็นฉันเนี่ยฉันตั้งรับรอเลยหมิ่นประมาทเลยนะคะเข้าข่ายหมิ่นประมาทเลยนะถูกไหม
จันศรีบอกว่าการที่สาวิตรียังไม่ทันทำอะไรไอ้ไหล แค่บอกว่าจะฟ้องไอ้ไหลแล้วก็มาสั่งสอนมาบอกมาเตือนให้ไอ้ไหลตั้งรับเตรียมตัวนั่นคือสาวิตรีหมิ่นประมาทไอ้ไหล ฉันบอกเลยนี่เข้าข้อหมิ่นประมาทนะถ้าเป็นฉันนะฉันตั้งรับรอเลยหมิ่นประมาทแน่นอน ไอ้ไหลยังไม่เคยพูดสักคำว่าจะฟ้องสาวิตรี ไม่เคยแม้แต่พูดแต่จันศรีดันมาแนะนำให้สาวิตรีตั้งรับรอนี่จันศรีกำลังเข้าข่ายหมิ่นประมาทหรือเปล่าคะ ถ้าพูดกันตามตรรกะของจันศรีนะเขายังไม่ทันทำอะไรเลยตั้งรับรอเลยตั้งรับรอเลย หมิ่นประมาทไหมเนี่ย แต่โชคดีนะคะจันศรีใช้คำว่าถ้าเป็นฉัน สาวิตรีไม่ใช่คุณค่ะ คุณกับสาวิตรีมันคนละชั้นกันคุณอยู่ชั้นสูงคุณอยู่ชั้นสูงส่งสาวิตรีเป็นชาวบ้านธรรมดาสาวิตรีไม่ได้เป็นคุณเป็นหญิงสูงศักดิ์อย่างคุณ สาวิตรีก็เลยไม่ตั้งรับรอ ดิฉันก็อยากให้ไอ้ไหลมันบ้าจี้ ทำตามที่จันศรีแนะนำว่านี่เข้าข่ายหมิ่นประมาท เล่นงานสาวิตรีเลยดูซิไอ้ไหลมันจะมีไข่ มันจะมีไข่กล้าทำไหม แพะมันก็ยังไม่กล้าไปเอานั่งทูงเหย่งเหย่งอยู่ใน หน้าจอมัน กล้องของมันมันบอกกล่องดวงใจมันยังไม่กล้าปกป้องกล่องดวงใจมันเลย ไอ้ขาหมูด่ามันนั่นเป็นแมงดาปีกทอง จะฟ้องจะฟ้องจะฟ้อง ไม่รู้กี่เดือนผ่านมาแล้ว ยังไม่เคยทำอะไรตัวจันศรีก็เหมือนกัน โดนเหยียดหยามหมิ่นประมาทขนาดนั้น จันศรียังไม่ทำอะไรเลย แล้วจะมา บอกคนอื่นว่าถ้าเป็นฉันนะฉันตั้งรับรอเลยเจอหมิ่นประมาทแน่นอน ตอนจันศรีโดน ทำไม ไม่ทำอะไรปกป้องสิทธิ์ตัวเอง
เฮ้ย ศาลคุณจ่าย18,000นี่ค่าอะไรก็ไม่รู้ถูกไหมแต่คุณพูดนะค่านู้นค่านี้โอ้โหเนี่ยเข้าข้อหมดเลยทนายฉันดูเนี่ยเข้าข้อหมดเรียบร้อยแล้วว่าดีแม่แมวเข้าข้อหมดแล้วแล้วทนายฝั่งนู้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาได้มาจริงจริงปุ๊บเนี่ยคือฟ้องตรงฟ้องไม่ตรงก็เหมือนกันค่ะคุณมันก็ต้องมีการส่งหมายมาให้ทางหมายเรียกมาให้ตรงนี้ก่อนให้เขาได้ทราบว่าเขาเนี่ยโดนเป็นผู้ที่ถูกแจ้งความแล้วถูกไหมคะในเมื่อสิ่งนี้ที่ตัวเจ้าของที่จะโดนเนี่ยเขายังไม่ได้อะไรเลยเนี่ยมันคือความไม่เป็นธรรมนะมันคือการที่ไปหมิ่นประมาทเขา
การเตือนว่า ฉันจะฟ้องคุณนะฉันกำลังดำเนินการอยู่ตัวคุณเองเตรียมตัวไว้ด้วย เป็นการหมิ่นประมาทตรงไหนคะดิฉันได้ยกตัวอย่างกรณีศึกษามาแล้วอย่างกรณีที่ มีการอนามัยฟ้องแอดมินของสาวิตรีไปฟ้องปุ๊บก็มีการออกมาเขียนโพสต์แถลง ว่าฉันฟ้องเธอนะเธอเตรียมตัวด้วยนะหนุ่มชัยนาท ที่กรณีนั้นไม่เห็นจันสีไม่เห็นมีใครออกมาบอกว่านี่คุณละเมิดเขาคุณหมิ่นเขาเขายังไม่ได้รับอะไรเลย คุณออกมาโพสต์มาออกมาเผยแพร่อย่างนี้ได้อย่างไรไม่เห็นมีใครพูดถึงนะคะ จันสีไม่เห็นได้ใช้ตรรกะนี้กับทุกๆกรณีนะจันสีก็น่าจะได้เห็นเรื่องราวได้รู้เรื่องราวอยู่หรอก แต่ไม่พูดถึง แต่พอสาวิตรีทำในแบบเดียวกันกับที่บูมน้อยทำนั่นก็คือเตือนล่วงหน้าว่า นี่นะ จ่ายเงินค่าทนายแล้วนะ ข้างล่างก็เขียนบอกว่าเป็นเงินค่าทนายในอะไรยังไง ฟ้องคดีไหนเป็นบันทึกช่วยจำ ตอนนี้จันสีบอกว่าไม่ยุติธรรมสำหรับไอ้ไหลเป็นการหมิ่นประมาทไอ้ไหล ก็ให้มันไปใช้สิทธิ์สิ จันสีจะมาใช้สิทธิ์แทนมันทำไม แล้วสิทธิ์ที่บอกให้มันใช้อ่ะถูกหรือเปล่า หมิ่นประมาทตรงไหน เข้าข้อตรงไหน ไป ให้ MI6 มาอธิบายหน่อยสิ ให้อาจารย์สองสมมุติจารย์มาอธิบายหน่อยสิว่ามันไปเข้าข้อตรงไหนคะเคยมีใครโดนฟ้อง เพราะว่า ฟ้องคู่ต่อสู้แล้วก็มาบอกให้คู่ต่อสู้ว่าคุณเตรียมตัวไว้เลยนะผมใช้สิทธิ์ของผมแล้ว คนนั้นก็เลยโดนฟ้องว่าไปหมิ่นประมาทคู่ความ มีคดีตัวอย่างยกไหม
ในโลกโซเชียลก็เท่ากับว่าหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาดังนั้นคลิปเหล่านี้นะเป็นคลิปที่สามารถที่จะเอามา ไปแจ้งความได้เลย เพราะเขายังไม่ใช่ผู้เสียหายเขายังไม่ได้เป็นจำเลยเขายังไม่ได้เป็นอะไรเลยเนี่ยเราจะไปบอกเขาว่าอะไรไปเตรียมทนายไปเตรียมเงินเหมือนประมาณว่าเขาจะต้องโดนแน่ๆถ้าเขาไม่ได้ไม่โดนเนี่ยถ้าเขาโดนเนี่ยจะต้องไปเข้าคุกนะถ้าไม่มีเงินประกัน นี่แหละอันนี้เรียกว่าคอนเทนต์ละ FC ข้างล่างก็เตรียมเลยไอ้ไหลเตรียมเลยเงินประกันตัวไอ้ไหลเข้าคุกแน่ๆมันทำให้เขาเกิดความเสียหายได้ไง นี่แหละคืออาการของการที่เราพูดไปโดยเราไม่ได้คิดอะไรเลย
เถ้าบอกว่ามันเป็นคอนเทนต์ดิฉันรับฟังได้ค่ะเพราะยูทูบเบอร์ทุกคนก็ต้องเตรียมหาคอนเทนต์จันสีก็ไม่ต่างกันจริงไหมแต่ การจะบอกว่าไอ้คอนเทนต์ที่สาวิตรีทำเนี่ยมันเป็นหมิ่นประมาทในการโฆษณาดิฉันอันนี้ต้องออกมาค้านเพราะว่ามันไม่ใช่การหมิ่นประมาทการที่เราจะฟ้องใครแล้วเราก็แจ้งเตือนไปที่คนที่เราจะฟ้องว่าฉันจะใช้สิทธิ์ฉันแล้วนะคุณเตรียมให้ดีก็แล้วกันเตรียมรับให้ดีก็แล้วกันดิฉันว่าหลายคนเขาก็ทำกันแล้วมันไม่ได้เป็นการหมิ่นประมาทแต่เป็นคำแนะนำว่าเมื่อไหร่ที่คุณได้รับหมายสิ่งที่คุณควรจะต้องทำคืออะไร ก็แบบเดียวกันกับที่ จันศรีบอกว่าถ้าเป็นฉันนะฉันจะ เตรียมรอรับมือไว้เลยเพราะจะต้องโดนแน่ต้องโดนไอ้ไหลเล่นงานเรื่องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแน่ๆทีนี้ในส่วนของจันศรีที่บอกว่ามันก็เหมือนกับคอนเทนต์นั่นนู่นนี่ดิฉันพูดนิดนึงนะคะเหมือนกับคอนเทนต์ 60,000 อะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็ผ่านมา ตั้ง4 เดือนแล้วเนี่ยจันศรียังนับเลยยังพูดถึงว่าหมดอายุความแล้วเวลาที่จันศรี พูดถึงอยู่ไม่อยู่ก็งัดเอาคอนเทนต์สค1ปีกว่ามาแล้วเนี่ย เอาออกมาดิสเครดิตทนายสมเกียรติเนี่ย จันศรีได้คิดหรือเปล่า ถ้ารู้กฎหมายเก่งกฎหมายขนาดนี้ทำไมไม่คิด ว่าสิ่งที่งัดออกมาเนี่ย ไปด้อยค่าไปดิสเครดิตทนายสมเกียรติหรือเปล่าว่าคดีนี้แพ้เพราะอย่างนั้นอย่างนี้ งัดเอาออกมาอีกทีเนี่ยไม่ใช่คอนเทนต์หารับประทานเหรอคะ จริงๆนะคะเรื่องสค1ที่จันศรีงัดเอาออกมาเพราะความโกรธทนายสมเกียรติ แล้วก็งัดเอาเรื่องปีกว่า หนักกว่า6 คน 60,000อีกนะงัดเอาเรื่องปีกว่าเนี่ย เอาเข้ามาเรื่องสค1ซึ่ง มันจบไปแล้ว มันอุทธรณ์อะไรกันเรียบร้อยหมดแล้วแต่จันศรียังงัดออกมา จันศรีคิดละสิ จันศรีบอกว่าสาวิตรีพูดไปโดยไม่ได้คิด แต่จันศรีงัดเอาสค1ออกมาจันศรีคิดใช่ไหมคิดที่จะดิสเครดิตทนายสมเกียรติใช่ไหม แล้วคิดที่จะหาคอนเทนต์เพราะว่าเล่นต่อมากันเป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนได้กันไปรัวๆพูดกันทุกวันทุกวันทุกวันจันศรีขึ้นไม่รู้กี่รอบกลางวันกลางคืน สองจานขึ้นก็พูดกันแต่อย่างเงี้ยสค1ยันมาถึงเห็ดน้องงอกยันมาถึงหมุด สารพัดสารเพ เอาหลักฐานมาก็บอกว่ามึงไปถากบุตรใช่ไหมเนี่ยมีนายกไปถากหมุด จากมหอได้กลายเป็นมท คอนเทนต์ใช่ไหมอันนั้นเตรียมคิดไว้แล้วใช่ไหม ว่าจะดิสเครดิตทนายสมเกียรติว่าคดีนี้ ไอ้พวย แพ้เพราะทนายสมเกียรติทำคดี บกพร่องสับเพร่าใช่หรือเปล่า
ก็เหมือนประเด็นของนะทุกคนประเด็น 66,000 คนกำลังสร้างให้ผุดขึ้นมาเป็นคอนเทนต์อีกคือพวกนิทานในซอนี่มีข้อเสียอย่างหนึ่งอะไรก็ได้ที่มันจับเป็นคอนเทนต์แล้วมันรู้ว่า FC จะต้องให้ความสนใจเพราะให้ความสมน้ำหน้าไงก็เลยไปหยิบประเด็น 66,000 คนขึ้นมาทั้งที่ฝ่ายพวกเรารู้เต็มหัวอกว่า อายุความแล้วดังนั้นถ้า FC คนไหนไปหลงเชื่อไอ้กลุ่มนิทานในซอว่าหน่วยวันดีค่ะว่า 66,000 คนจะมีคนซวยแล้วนะคะ ก็แล้วแต่พวกคุณแล้วกันว่าพวกคุณจะคิดยังไงแต่สำหรับพวกเราเราบอกว่าอายุความมันหมดถูกไหมมันหมดเรียบร้อยแล้วตั้งแต่กุมภาพันธ์เดือนนี้มันเดือนอะไรคะทุกคนจะสิ้นเดือนมิถุนาแล้วดังนั้นหยุดสร้างคอนเทนต์ปั่นป่วนและอย่างนี้กับ FC หยุดได้แล้วนะคะ
และท่อนนี้จริงๆเป็นท่อนที่ดิฉันตัดสินใจเอาตรงส่วนนี้ของจันศรีมาวิพากษ์วิจารณ์เพราะจันศรีพูดถึงเรื่องการหมดอายุความ ว่าไอ้คอนเทนต์6 คน 60,000นะมันหมดอายุความไปแล้วของมันตั้งแต่เดือนกุมภาตอนนี้หมดอายุความแล้วเรารู้ว่าอายุความพวกนี้คดีหมิ่นประมาทมัน3 เดือน แต่ถามว่าตอนที่เขาโพสต์สลิป6 คน 60,000น่ะเขาได้ระบุไหมว่าเขาจะแจ้งความใคร แล้วใน หลักฐานอันไหน ถ้ามีการรับรู้ว่าถูกละเมิดถูกหมิ่นประมาท จากคลิปไหนคลิปไหน ผ่านพ้น3 เดือนยังไม่ดำเนินการหมดอายุความค่ะ แต่เขาได้บอกไหมว่าคลิปไหน ถึงแม้จะพูดแล้วผู้คนเราได้ว่าเป็นใครแต่เจ้าตัวเขา ได้บอกไหมแล้วได้บอกไหมว่าจะฟ้องคลิปนั้นจะฟ้องคลิปนี้ อายุความในคดีหมิ่นประมาทเนี่ย เขาไม่ได้นับแต่วันที่ มีการหมิ่นประมาทนะคะแต่นับตั้งแต่วันที่ รับรู้ว่าถูกหมิ่นประมาท ถือว่ารับรู้การหมิ่นประมาทอันนั้นแล้วไม่ใช้สิทธิ์เกิน3 เดือนก็หมดอายุความแต่นี่สาวิตรียังไม่ได้บอกว่ารับรู้ว่าโดนหมิ่นประมาทจากใครบ้างจากหลักฐานไหนบ้างดังนั้นอายุความมันยังไม่เกิดขึ้นค่ะ มันยังไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นยังไม่หมดดิฉันอธิบายไปทีนึงแล้วแต่จันศรีก็ถือความเป็นชนชั้นสูงมีการศึกษาสูงมีทนายประจำตัวมีนักกฎหมายประจำตัวมีสองจานให้คำปรึกษา จันศรีก็ยืนยันว่าไอ้6 คน 60,000นะมันหมดอายุความไปแล้ว ยังไม่หมดค่ะ ไอ้6 คนที่ว่าที่สาวิตรีนึกไว้ในใจไอ้คลิปที่เก็บไว้ปีหน้า เพิ่งมาเฮ้ย หมิ่นกูเหรอก็ทำได้ค่ะเพิ่งเห็นใครจะทำไมฉันเพิ่งเห็นน่ะเพิ่งมีคนส่งให้ดูไว้นั่นด่าเธอเมื่อปีที่แล้ว อายุความไม่หมดนะคะเพราะเพิ่งรู้ เพราะว่าเพิ่งรู้ค่ะ ดังนั้นดิฉันอยากจะบอกจันศรีว่าการที่จันศรีมานั่งสั่งสอนคนอื่นว่าหยุดการทำคอนเทนต์เถอะ จันศรีน่าจะสอนตัวเองก่อนนะคะ ไปยืนหน้ากระจกที่ตุรกีมีไหมกระจกอะไรพวกเนี้ยไปยืนหน้ากระจกนะคะแล้วก็บอกตัวเองว่า หยุดทำคอนเทนต์เถอะ บางอย่างมันไม่ใช่บางอย่างควรจะหยุดเบาได้ก็เบา ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นมีศักยภาพพอที่จะสั่งสอนคนอื่น ต้องรู้จักสั่งสอนตัวเองก่อนค่ะ หลักพุทธศาสนาของเราเนี่ยแม้กระทั่งตัวเราก็ไม่ใช่ของเรา ไอ้เนื้อตัวร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่เรา แล้วเราเอาสิทธิ์ไหน เอาศักยภาพอะไร ไปบังคับคนอื่นไปบอกคนอื่นให้ทำหรือไม่ทำตัวคุณเองคุณยังบังคับใจตัวคุณเองไม่ได้เลยตัวคุณเองคุณยังบอกร่างกายเลยว่าอย่าแก่เลยฉันขอหน้าเป็นซาลาเปาอย่างนี้ปากเจออย่างนี้ตลอดไป ขอสวยขอสาวขอเต่งขอตึงอย่างนี้ตลอดไป อย่าเป็นอย่างอียานเลยจันสีสั่งร่างกายตัวเองได้ไหมคะ สั่งไม่ได้ค่ะ จันสียังสั่งตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้น อย่าสแลนไปสั่งคนอื่น